7ครับพี่
อันนี้คือจบแล้วเหรอตัดจบปะ
ใช่
อ๋อเหรออันนี้คือตัดจบปะ
เพราะว่ามันประกาศ
จบเลยถ้าตัดจบคุยได้เลยนะ
ไอ้ดิวบอกว่าจบแล้วแต่บอลมันยังอยู่เบลล่างเนี่ยผมเดี๋ยวผมถามให้นะ
ปกติมันก็จบได้เลยไม่ใช่เหรอถ้ามีอีกฝ่ายนึง
เขายอมเขาจะยอมแพ้กันเลย ยอมแพ้แต่สภายังไม่ให้จบเพราะยังไม่ครบ3 วัน แต่เขาก็ยอมแพ้กันทั้งคู่อ่ะยอมกันทั้งสองแก๊ง ยังไงก็คือจบอ่ะไม่จบตอนนี้ก็จบตี 2อ่ะ
คุยจบกันแล้วใช่ไหม
ไม่ถ้าเขาบอกถ้าสภาไม่ให้อ่ะถ้าสภาไม่ให้เขาก็จะแยกย้ายกันไปฟาร์มปกติไม่ตีกันแล้ว
ไม่ได้คุยกันนะรอเขาคุยกันนะ
ก็รอเขาคุยพี่ก๊อฟอยู่มั้งสภา
ผ่านจะมาแล้วนะทุกคนธนาคารด้วยนะอย่าพาฟาร์มกันเพลินเด้อ
ไงก็อยู่ รอแล้ว
อยู่สภากันเนี่ยเต็มเลยน่ะ
สีแสบตาเหรอ ผมว่าไม่แสบนะ ผมว่าสบายตา
ไอสภาว่าไง
สักครู่นะครับสักครู่
อะไรกูจะฟันมัวมันเป็นไรนะไต่แม่เลยวะ
สภาต้องบอกเลยนะเพราะว่าอันนี้คือการกระชับมิตรนะผมไม่ได้เป็นแผลกันนะ
กระชับมิตรก็จริงครับแต่กฎการเล่น story อะครับขั้นต่ำต่อให้กระชับมิตรหรือว่าไม่กระชับมิตรมันก็มี
พี่ก๊อฟอยู่ไหมพี่ก๊อฟอยู่ไหมคะ
เอาพี่ก๊อฟมาคุยก็ได้
เอาพี่ก๊อฟมาคุยก็ได้ครับ
ถ้าเกิดมันไม่ได้เดี๋ยวทเวนตี้จีอยากเล่นอันดับอะไรก็เล่นนะครับพวกผมก็เล่นเหมือนกันชิวๆ AFK ได้เลย
ได้ครับผมได้แล้ว
ไอ้ดำถ้าแบบ
ได้พี่บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เขาก็ได้
ไม่พี่ก๊อฟกำลังจะมานี่ก็รอพี่ก๊อฟมาก่อนก็ได้
รอพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟเขาตัดสินได้
พี่จะตีของอีโวอีกแล้วเหรอ
เออครับจ๊อก
อยากได้บ้านแล้วอยากกลับบ้าน
ตกลงว่าไงวะดำ
เขารอคุยกับพี่ก๊อฟเนี่ยโอ้
โรบี้ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ส่งแฟนเหรอ
ทั้งสองฝ่ายไม่น่ามีปัญหา
ใช่ครับพวกผมอยากยื่นชิงบ้านเนี่ยไม่อยาก
ออกไปตอนนี้ก็แยกย้ายเหมือนเดิมครับ
ว่า
มา ไม่มีอะไรพี่แค่ว่าจะจบกันเฉยๆครับ
ครับ
อะไรคิดพี่บอกกดก่อน
มันกระชับมิตรด้วยเนี่ยถูกปะล่ะ
เหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่
เป็นไปแล้วเหรอขอดิ
ยังพี่ไปไหนอะ
2 ทุ่มมันก็ต้องจบวันที่2 2 ทุ่ม3 วันอ่ะครบแล้ว
มันนับเวลาที่เล่นไง
อ๋อนับจบเหรอ
กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึง
แต่มันนับแบบนั้นไม่ได้เลยพี่มันต้องนับเวลาตอนที่เราเริ่ม fight story ดิเริ่มเวลา story เริ่มประกาศอ่ะ
ใช่
ก็ปกติก็เห็นไม่แต่ปกติก็คือสภาเขาบอกอยู่แล้วไงว่าประกาศเริ่ม story ก็คือเริ่มเลยก็คือนับเวลาตั้งแต่ตอนนั้นหนูเคยมาถามอยู่ ประกาศเริ่มก็คือเท่ากับเริ่ม story ก็คือเริ่มนับแค่นั้น
อยากอยู่บ้านด้วยไม่มีบ้าน อยากทิ้งบ้านอยากเล่นลี่แล้ว
วิดำน่ากลัวแล้ว
สั่งพลาสติกไหม
น่าเก๋
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปส่ง มีใครสั่ง
อ้าวนี่เขาทิ้งบ้านเหรอ
อย่าทำอะไรผมเลยอะพี่
สั่งพลาสติกไหมจะทำวันนี้คืนนี้ทำ2,000 อันถึงตอนเช้า มีใครรับไหม
ใช่ไหมไอ้บูไอ้ดำหน้าแก่ใช่
ไม่มี
รอแหละ
ได้
ยืนจ้อนจ้ออยู่ตรงกลางคนเดียว
จริง
ในทวิตใครไปถ่ายพี่บอลวะมันเป็นตัวกูเนี่ยใครวะ
บิกินพร้อมกินไมโลนอนยัง
พร้อมแล้วพี่
พี่เจซีเรียกอะไรอ่ะ
กูปรับวงตะโกนนะ ถ้าสองแก๊งมึงไม่เคลียร์เดี๋ยวกูลงไปเล่นด้วย
อยู่สงครามเหรอ
ฝั่งวงตะโกนแต่วิ่งแทบจะหลุดออกนอกสภาอยู่เลย
พร้อมแล้วพี่
ผ้าห่มอ่ะน้อง
ฮะ
กินนอนมา2 วันแล้วนะกิน เล่นลีกินไม่โผล่หัวมาเลยนะน้อง
ก็ไปไหนเล่นเขียวปะไปเล่นเขียวได้เนาะ
วันนี้ไม่มาอีกพี่จะส่งเคมคืนตีใหญ่แล้ว
พี่แพ็คคืนแล้วนะ ส่งฟรีแล้วนะพี่ส่งฟรีแล้วนะ
จริงนะเท่ว่ะสูตรแดงหนำก๊อฟ
นี่ไงมารอแล้วมารอแล้วมารอแล้วเนี่ยมารอแล้วมารอแล้ว
อุ้ย
โหลโหลด
ตอน
L2 ติดปะล่ะ
เฮ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยลั่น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 
ของ
เขาวิ่งเลยนะเขาวิ่งนะเขาวิ่งไปแล้วไอ้ดำเขาวิ่งไปแล้วนะ
เฮ้ย ตื่นนะ
เฮ้ยเขาวิ่งไปกดบอลแล้วอ่ะ
ตื่นนะ ตื่นนะโดนข่มนะ
ของแก๊งยังไม่ทันใช้นะจะบอกให้กูไล่ทุกเรื่อย
เขากดบอล
อยู่ไม่สุขอะนะวิ่งอะนะ
เสียงเหมือนแก่เบิร์นเลยใช่แก่เบิร์น
ไหนน้องๆอยู่ไหนอะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยสวัสดีครับ
ไปพี่เจซี
พี่หวังสวัสดี
ผลไม้รวม
บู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 พอเหอะบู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 
เชี่ยปิดเงาแล้วแสบตาชิบหายเลยละแก
บู
ผมหน่อยดิ
บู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 พบปะ FC อ่ะบู เฮ้ย
เล่น story จบ
พูดดีๆหน่อยห่างตรงห่างเสียงไปไหนเราห่างเครื่องหรือเปล่าปีนหรือเปล่าปีนหรือเปล่า
แล้วเพื่อนหนูบอกว่าจบแล้ว
พูดดีๆหน่อย
อุ้ยพี่เล็กพี่เล็กตรงนี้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 งานเล้างาน
ลัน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 
เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้หวานนะเดี๋ยวนี้หวาน
เดี๋ยวนี้หวานนะ
อดัมมาตรงนี้หน่อย
อดัมต้องมาแล้วเนี่ยต้องมาเนี่ย มาดีแล้วมาดี
พอเดี๋ยวไปพอ
สวัสดีครับ
พอใจเย็นไป
ก็เขาบอกหลวมเดี๋ยวเหลาให้หน่อย
นั่นแหละ
อุ้ย
หมื่นกูได้แล้ว
จะหลวมเฮียอะเปล่าไอ้สัส
เอา
อุ้ย
ไปแล้วนะ
อุ้ยพอก่อนพอ
ฮัลโหลเดอะบอสอดัมมันลั่นจังวะ มันลั่นอย่างเดียวเลยดีกว่า
เอาง่ายบ้านมึงกูเคี้ยวแน่กูเคี้ยวแน่
โอ้ย
ไปเบิร์น
ตรงนี้กูว่าตรงนี้ได้ตรงนี้ตรงนี้
ตอนแซมบ้ายลุกทำลามปลาหมายควายตอนเจนกูเดี๋ยวอย่าหวานไอ้น้องไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเหล่าให้เอาปะเอาปะเดี๋ยวกูหมุนหวานเลยเอาหวานเลย
เตรียมคนมาด้วยนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยื่นจบเนี่ย
โอ้ย
ไม่ต้องตกใจขนไม่ต้องรู้ขนไม่ต้องรู้
มันโปรเทคบ้าน1 เดือนไม่ใช่เหรอใช่ปะ
พูดเอาช็อตอ่ะพูดเอาช็อตอ่ะพูดเอาช็อตอ่ะถามว่ามีอะไรไหมไม่มี
ลึก ฮัลโหลครับ
มึงสวยได้ใครวะฮะ ได้ด้วยพี่ ว่ามึงติดใจอะไรปะฮะมึงเดินโซซัสโซเซมึงติดใจอะไรปะ
โอ้
หลวมอะหลวมมาดินี่มากูเหลา
โอ้ย
พี่เหลือพี่หลวมมานี่มานี่กูเหลาให้ด้วยมานี่มา
โอ้ยมีเหลา
มานี่มากูเหลาให้ด้วยหลวมมา
เหลาเดวแหลม
มากูเหลาอ่ะมาดิ
ฟ้องนายแล้ว
ฟ้องนายฟ้องนายฮะ มึงโดนกูด่าเดี๋ยวมึงบ้าเลยเหรอมึงแกล้งบ้าใส่กูเลยเหรอ เออมึงแกล้งบ้าเลยเหรอฮะ เออ เอ้ยมึงแกล้งบ้าเลยเหรอน้องมึงโดนดอกเดียวมึงแกล้งบ้าเลยเหรอมึงหลวมไม่ใช่เหรอ
ไม่พอละได้ไหมพอละไออันนี้มันขี้ข้าเฮียกูอยากคุยกับผัวไม่เอา
ไม่เมืองก็ร้อนคนก็ร้อนว่ะพี่ว่าแต่
พูดอย่างดีสุดท้ายห่างเครื่อง
อดัมมันลั่นนะอดัมมันลั่นจัดเลย
ตะโกนไป
จริง
ว่าใครที่ยังอาละวาดไม่พอเข้ามาเด็กตะโกนไป
ก็คุยเสร็จยังอ่ะ
ฟังนะ
ลืมปรับวงไม้พี่โจ๊ก
อ๋อเหรอ
พี่โจ๊กบอกว่า บิ๊กโจ๊กออกแก๊ง หาแก๊งอยู่
ธนาคาร
ข้างก่อนแป๊บ
อะไร
พี่โจ๊กไปธนาคารก่อนเปล่า
บิ๊กโจ๊กหาแก๊งอยู่
ไม่ครับไม่ครับ
พี่อเล็กสวัสดีครับ
ธนาคาร
สวัสดีครับ
มาไปครับ
ธนาคารก่อนไป
มาแล้วเหรอ
ปีไปด้วย ถ้าตะกี้เป็นพี่โจ๊กนะโดนอย่างนี้พี่โจ๊กอ่ะพี่โจ๊กจะทำยังไงพี่โจ๊กถ้าโดนเงี้ยพี่เป็นพี่อ่ะพี่โจ๊ก
ไปหนึ่งครับผม
มีใครจะลองวะมาแต่งอ่ะมีใครแรงๆวะเก่าๆอ่ะมาแต่งอ่ะ
ผมว่ารถทางเซิร์ฟก็สู้มาแต่งพี่ไม่ได้หรอกครับแต่ก็สู้ไม่ได้หรอก